สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
เผยเงื่อนไขสวพร้อมหนุนพิธาเต็มสภาชี้ไม่ยกเลิกจะเป็นสายล่อฟ้า นายทรงเดชเสมอคำสมาชิกวุฒิสภาหรือสวกล่าวถึงกระแสข่าวขั้วการเมืองที่กำลังฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเดินสายล็อบบี้สวกลุ่มอิสระ ห้าสิบ คนที่มาจากกลุ่มอาชีพต่างๆเลือกกันเข้ามาให้เลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีว่าตนเป็นหนึ่งในสวกลุ่มสายอาชีพยอมรับว่ามีฝ่ายการเมืองติดต่อมาพูดคุยทำความเข้าใจแต่ไม่ใช่เชิงล็อบบี้ขอคะแนนให้นายพิธาส่วนตัวแล้วพร้อมโหวตสนับสนุนให้พรรคเสียงข้างมากได้เป็นนายกแต่ไม่ทราบว่าสวสายอาชีพคนอื่นๆจะคิดเหมือนกันหรือไม่ ขณะนี้สวทุกคนทุกกลุ่มเห็นตรงกันไม่เห็นด้วยกับการแตะต้องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ว่าจะยกเลิกหรือแก้ไขห้ามทำเด็ดขาดกฎหมายเดิมดีอยู่แล้วถ้าพรรคก้าวไกลประกาศชัดเจนจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เชื่อว่าเสียงสวพร้อมยกมือให้นายพิธาเต็มสภา ดังนั้นจึงต้องรอดู เอ็ม โอ ยู ฝ่ายพรรคก้าวไกลในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ว่าจะมีความชัดเจนเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง อย่างไร นายทรงเดชกล่าวอีกว่าส่วนที่สวสายสองลุงประเมินว่าจะมีสวลงมติเห็นชอบนายพิธาเป็นนายกประมาณ ยี่สิบ เสียงนั้นส่วนตัวยังเชื่อว่ามีเกิน ยี่สิบ เสียงแต่จะไปถึง หกสิบ กว่าเสียงตามจำนวนที่ยังขาดอยู่ในการโหวตนายกหรือไม่ขึ้นอยู่กับการประสานงานซึ่งจะต้องมาคุยกันแบบมิตรไมตรีเหมือนที่นายวิษณุเครืองามรองนายกบอกปรารถนาสารพัดในปฐพีเอาไมตรีแลกได้ดั่งใจจงไม่ใช่มาด่าตลอดใครจะเลือกให้ซึ่งยังมีเวลาอีกยาวไกลกว่าจะโหวตเลือกนายกยังมีเวลาทำความเข้าใจกันได้เริ่มส่งซิกสวงดออกเสียงโหวตพิธาคาดเสียงสวหนุนเต็มที่ ยี่สิบ เสียง ผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาถึงการโหวตเลือกนายกที่สวจะเป็นตัวแปรที่สำคัญในการชี้ขาดนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลจะมีคะแนนเสียงถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงได้เป็นนายกหรือไม่นั้นขณะนี้แกนนำฝ่ายที่กำลังฟอร์มทีมจัดตั้งรัฐบาลเริ่มเดินสายล็อบบี้ขอคะแนนจากสวให้ช่วยโหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี โดยพุ่งเป้าขอคะแนนจากที่สวสายอิสระ ห้าสิบ คนที่มีที่มาจากการเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพต่างๆเนื่องจากสวกลุ่มนี้มีคอนเนคชั่นที่คุ้นเคยกับนักการเมือง โดยเฉพาะกลุ่มบ้านใหญ่จนเริ่มเห็นท่าทีของสวในกลุ่มคนดังกล่าวบางส่วนประกาศพร้อมที่จะสนับสนุนนายพิธาเป็นนายก ขณะเดียวกันสวในกลุ่มพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เริ่มได้รับสัญญาณจากแกนนำกลุ่มมาแล้วให้ลงมติงดออกเสียงการโหวตนายกในรัฐสภา เพื่อแสดงถึงการวางตัวเป็นกลางของสว โดยให้การโหวตนายกเป็นเรื่องเฉพาะของสภาผู้แทนราษฎร โดยสวกลุ่มสองลุงได้ประเมินแล้วว่าเสียงสวกลุ่มอิสระรวมถึงสวบางส่วนที่ต้องการโหวตหนุนนายพิธานั้นจะได้เสียงสนับสนุนเต็มที่อยู่ประมาณ ยี่สิบ เสียง บวกลบเล็กน้อย และประเมินว่านายพิธาไม่น่าจะได้รับคะแนนสนับสนุนจากสวถึง หกสิบสาม เสียง ซึ่งเมื่อไปรวมกับ สามร้อยสิบสาม เสียงของ แปด พรรคที่จับมือตั้งรัฐบาลจะไม่ถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง ซึ่งไม่เพียงพอส่งนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ไม่ต้องใช้สมองคิดเลยมนเทียนโหวตนายกตามสสขอปิดสวิตช์สวเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ นายมนเทียน บุญตัน สวกล่าวถึงการโหวตเลือกนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีว่าตอนแรกคิดจะงดออกเสียงเพื่อปิดสวิตช์สวตามที่เรียกร้องกันแต่เมื่อถึงตอนนี้ตนจะโหวตตามน้ำคือสสเป็นน้ำเอาอย่างไรตนก็เอาอย่างนั้นไม่ต้องใช้สมองคิดเลยไม่ต้องใช้วิจารณญาณเลยเป็นการปิดสวิตช์สวเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่น สองจุดศูนย์ เพราะยังมีมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง อยู่จะปิดไปเลยไม่ได้เพราะจำนวนสมาชิกรัฐสภาไม่ได้ลดลง ดังนั้นครั้งนี้เป็นการปิดสวิตช์ตัวเองที่อาจจะแตกต่างไปจากความตั้งใจเดิมที่จะไม่โหวตให้ซึ่งจะทำให้เสียงไม่พอเมื่อถามว่าไม่ติดใจเรื่องที่พรรคก้าวไกลจะแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นายมนเทียนกล่าวว่าการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่ง่ายอย่างที่คิดต้องใช้เวลาเป็นปีอย่าไปกลัวเลยเรื่องแบบนี้ต้องเปิดพื้นที่ให้คนมานั่งคุยกันทั้งคนที่เอามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และคนที่ไม่เอามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เรื่องเกณฑ์ทหารไม่เกณฑ์ทหารเรื่องเหล่านี้แค่เริ่มต้นไม่ใช่ว่าใครมาเป็นนายกแล้วจะประกาศยกเลิกเลยเป็นไปไม่ได้ต้องใช้กระบวนการร่างกฎหมายเป็นปีดังนั้นไม่ต้องห่วง เอาแล้วงานนี้ประชาธิปัตย์เตรียมเสนอบทพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเคารพเสียงประชาชน นายอลงกรณ์พลบุตรรักษาการรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้ความเห็นเกี่ยวกับท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์ในการจัดตั้งรัฐบาลและการเลือกนายกเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาว่า พรรคประชาธิปัตย์ประกาศชัดเจนในระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งครั้งนี้ว่าจะฟังเสียงของประชาชนในการเลือกตั้งเพื่อกำหนดจุดยืนของพรรคหลังทราบผลการเลือกตั้งเมื่อประชาชนกว่า สิบสี่ ล้านคนเลือกพรรคก้าวไกลเป็นอันดับหนึ่งของประเทศทั้งสสแบบเขตเลือกตั้งและสสแบบบัญชีรายชื่อ ดังนั้นพรรคประชาธิปัตย์จะเคารพเสียงของประชาชนด้วยการลงมติสนับสนุนนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีโดยไม่มีเงื่อนไขร่วมรัฐบาล หากพรรคก้าวไกล สามารถรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้สำเร็จโดยตนจะเสนอแนวทางนี้ต่อที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการซึ่งจะมีการประชุมในสัปดาห์หน้ารวมทั้งแกนนำและสมาชิกพรรคทั่วทั้งประเทศ ถึงเวลาที่พรรคประชาธิปัตย์จะต้องช่วยผ่าทางตันที่อาจเกิดขึ้นในการเลือกนายกรัฐมนตรีที่ต้องใช้เสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาอย่างน้อย สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียงเพื่อให้การเปลี่ยนผ่านรัฐบาลเป็นไปอย่างราบรื่นและรวดเร็วตามเจตนารมณ์ของประชาชนในการเลือกตั้งที่ผ่านมา แม้พรรคประชาธิปัตย์จะโหวตสนับสนุนแคนดิเดตนายกของพรรคก้าวไกลแต่พรรคประชาธิปัตย์ก็พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านเพื่อตรวจสอบถ่วงดุลการทำงานของรัฐบาลพรรคก้าวไกลโดยยึดหลักการสามข้อเป็นแนวทางการทำงานของพรรคได้แก่หนึ่ง พรรคประชาธิปัตย์ ยึดมั่นระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สอง ประชาธิปไตยสุจริต สาม ประชาธิปไตยอิ่มท้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องของประชาชน
ความคืบหน้าล่าสุด สองปอปิดห้องคุย ปัดตอบจับมือเพื่อไทยตั้งรัฐบาล ลอยแพก้าวไกล ตู่ โนคอมเมนต์ วางมือ เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจบการประชุมคณะรัฐมนตรี บรรดารัฐมนตรีได้ทยอยเดินออกจากห้องประชุมตึกสันติไมตรี หลังนอกโดยระหว่างที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เดินออกมานายสันติพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลัง ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ ได้เดินตามออกมาพร้อมระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรครวมไทยสร้างชาติ เรียกหาทำให้พลเอกประวิตรหันกลับเข้าไปพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ โดยทั้งคู่นั้นมีสีหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส จากนั้นพลเอกประวิตรให้สัมภาษณ์ถึงเส้นทางการเมืองจากนี้จะเป็นอย่างไร หรือรอดูให้จัดตั้งรัฐบาลได้ก่อน โดยพลเอกประวิตรยิ้มแต่ไม่ตอบคำถาม เมื่อถามย้ำว่าวันนี้ได้คุยกับพลเอกประยุทธ์หรือไม่ พลเอกประวิตรกล่าวว่าคุย ไม่มีอะไรนะ เมื่อถามว่าในอนาคตจะร่วมงานกันหรือไม่ พลเอกประวิตรไม่ตอบคำถามและเดินออกจากทำเนียบรัฐบาลทันที ด้านพลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ว่าวันนี้เรายังคงทำหน้าที่เป็นรัฐบาลทำหน้าที่ที่เรานั้นต้องทำต่อไปให้ดีที่สุด ตนอยากกล่าวในนามของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีถึงประชาชนที่เคารพถึงระยะเวลาที่ผ่านมาหลายปีนั้น ขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจในการทำงานของตนและรัฐบาลมาตลอด พวกเราทุกคนก็ทราบดีว่าเมื่อผ่านการเลือกตั้งผ่านกระบวนการตามระบอบประชาธิปไตยมาแล้วผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่ออกมาใช้สิทธิ์และขอยินดีกับทุกพรรคที่ได้คะแนนเสียงจากประชาชนพลเอกประยุทธ์กล่าวพลเอกประยุทธ์กล่าวว่า จากนี้เป็นขั้นตอนการจัดตั้งรัฐบาลก็ยินดีและหลังจากนี้ขอให้คนไทยทุกคนร่วมมือกันสร้างความรักสามัคคีความมีเสถียรภาพของประเทศชาติโดยปราศจากความขัดแย้งร่วมมือกันพัฒนาชาติบ้านเมืองต่อไปทั้งนี้เพื่อให้เกิดความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติให้มั่นคงและปลอดภัยทั้งนี้เพื่อความเจริญก้าวหน้าของประเทศชาติและอนาคตของคนไทยทุกคนตลอดไปสำหรับผมนั้นระหว่างที่รอรัฐบาลใหม่จะปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีและหัวหน้ารัฐบาลต่อไปให้ดีที่สุด ผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าหลังจากนี้จะหันหลังให้กับการเมืองหรือไม่หรือจะอยู่ช่วยต่อไปนายกรัฐมนตรียิ้มพร้อมกล่าวสั้นๆว่า no comment